สวัสดี เอฟ ซี สบายๆทุกคนนะครับ รวมถึงผู้ติดตามใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและยอดวิวนะครับ ถ้าพูดถึงนักฆ่านะฮะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงนึกถึงนินจา มือปืน หรือฮัสซินนะฮะ แต่พอดแคสต์วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าถึงตำนานนักฆ่าที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะฮะ นั่นคือวิสะกัญญานะครับ เราไปฟังกันเลยครับ นารีนักฆ่าอาบยาพิษนะครับ วิสะกัญญานะครับ พวกเธอใช้ยาพิษนะฮะ อาวุธลับที่ขาดไม่ได้ในการลอบสังหาร หลายคนนะครับอาจเคยเห็นตัวอย่างการใช้พิษในหนังจีนกำลังภายในนะครับ และผู้ใช้พิษนะครับ ล้วนได้รับการฝึกฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องพิษประเภทต่างๆ ยาถอนพิษตามธรรมชาตินะครับ หรือแม้แต่การสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานพิษในร่างกายนะครับ กรณีที่ถูกวางยาเสียเองนะครับ ด้วยเหตุนี้นะฮะ ในอาณาจักรโบราณเนี่ย จึงมีการจัดตั้งหน่วยงานที่ชำนาญด้านยาพิษนะครับ โดยเฉพาะนะครับ หน่วยลับที่ว่านะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบการลอบสังหารศัตรูนะครับ รวมถึงการกำจัดภัยคุกคามความมั่นคงทั้งในและนอกประเทศนะฮะ และในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับ ไปรู้จักอีกหนึ่งสายลับ ตำนานเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ กับเรื่องราวของวิสะกัญญานะครับ สตรีนักฆ่าแห่งชมพูทวีปนะฮะ ผู้หญิงเหล่านี้นะครับ เป็นใคร เพราะเหตุใดนารีผู้เชี่ยวชาญด้านพิษร้ายเนี่ย จึงถูกกล่าวขานว่าเป็นนักฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดนะครับ ในประวัติศาสตร์อินเดียก็ว่าได้นะครับ เราจะคำตอบไปพร้อมกันนะครับ วิสะกัญญานะครับ เป็นคำสนธิในภาษาสันสกฤตนะครับ มาจากคำว่าวิสะนะครับ ที่แปลว่ายาพิษนะฮะ และกัญญาเนี่ยที่หมายถึงสตรีแรกรุ่นนะครับ เมื่อนำคำมารวมกันนะฮะ จึงแปลได้ตรงตัวครับว่าเป็นสตรีผู้มีพิษนะครับ ในเอกสารโบราณต่างๆนะครับ วิสะกัญญานี่ถูกเรียกขานด้วยหลายนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิสะกัญญากา วิสะมยีกัญญา หรือวิสะงาคณีนะฮะ ซึ่งชื่อเรียกเหล่านี้นะครับ มีความหมายเหมือนกันทั้งสิ้นนะครับ คำว่าวิสะกัญญานะครับ ปรากฏครั้งแรกนะครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ ในศตวรรษที่สามนะครับ ก่อนคริสตกาลนะครับ เมื่อครั้งที่จานักยะนะฮะ หรือเกาดินยะนะฮะ พระอาจารย์เนี่ย และที่ปรึกษาของจันตคุปเมาระยะนะฮะ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เมาระยะ รจนาคัมภีร์อัฏฐศาสตร์นะครับ ตำราที่ว่าด้วยรัฐศาสตร์และกฎหมายเล่มแรกในชมพูทวีปนะฮะ คัมภีร์อัฏฐศาสตร์เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงการเมืองการปกครองเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเนื้อหาครอบคลุม ถึงการวางรากฐานประเทศด้านต่างๆด้วยนะฮะ รวมถึงการจัดตั้งหน่วยสืบราชการลับ ที่มีหน้าที่เสาะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ จากฝ่ายศัตรูนะครับ หน่วยงานลับที่ว่าเนี่ยประกอบด้วยชายและหญิงจากหลายอาชีพนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผม ขอทาน นางระบำนะครับ หนึ่งในนั้นคือวิสากัญญานะครับ สตรีผู้มีหน้าตาสะสวยนะครับ ที่แฝงตัวไปยังแดน อริในฐานะหญิงคณิกานะฮะ หน้าที่ของวิสากัญญาเนี่ยไม่ใช่แค่การหาข้อมูลเท่านั้นนะครับ แต่พวกนางเนี่ยยังมีภาระหนักหน่วงที่ต้องทำ นั่นคือการลอบสังหารศัตรูด้วยยาพิษ ทว่าแตกต่างจากผู้ใช้พิษทั่วไปนะครับ วิสากัญญาเนี่ยไม่ได้นำยาพิษติดตัวไอ้เป็นที่ต้องสงสัยนะฮะ เนื่องจากพวกนางเนี่ยสามารถสังหารบุคคลได้ด้วยพิษร้ายที่แทรกซึม อยู่ในร่างกายของพวกเธอนั่นเองนะครับ พอฟังมาถึงจุดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังนะครับคงสงสัยว่าแล้ววิสากัญญาเนี่ยไปเอายาพิษมาจากที่ใดนะครับ การฝึกฝนใครสักคนนะครับให้เป็นวิสากัญญาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ สตรีที่ได้รับเลือกเนี่ยจะต้องเตรียมร่างกายให้คุ้นชินกับพิษเสียก่อนนะครับ และวิธีเดียวที่จะบรรลุจุดประสงค์ที่ว่า คือการบังคับให้เด็กหญิงนะครับดื่มกินยาพิษทีละนิดทุกๆวันนะครับ แล้วพิษร้ายเนี่ยจะแทรกซึมในทุกอนู ในร่างกายของเด็กคนนั้นนะครับ จนกระทั่งเมื่อเด็กหญิงเติบใหญ่นะครับ ร่างกาย ทั้งมวลของนางนะครับ จะสร้างภูมิต้านทานยาพิษที่บริโภคเข้าไปนะครับ รวมถึงเปลี่ยนผิวหนังและของเหลวภายในเนี่ยให้กลายเป็นยาพิษด้วยนะฮะ ส่งผลให้ใครก็ตามนะครับที่แตะต้องเรือนกายหรือโลหิตหญิงเหล่านั้นนะครับ ก็จะขาดใจตาย จากพิษที่สั่งสมนะฮะ และนั่นเองนะครับเด็กสาวที่ถูกสั่งสอนเนี่ยจะกลายเป็นวิสากัญญาโดยสมบูรณ์นะครับ แน่นอนครับว่าวิสากัญญานะครับเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบนะฮะ พวกนางเนี่ยไม่ทิ้งร่องรอยและหลักฐานนะครับ ไม่มีแม้แต่อาวุธให้ศัตรูได้สืบสาวหาความนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะผ่านการฝึกฝนเช่นนี้นะครับ ในแต่ละปีเนี่ยมีเด็กหญิงนับไม่ถ้วนนะครับที่สังเวยชีวิตให้กับยาพิษ ที่ดื่มกินเข้าไปนะครับ จะมีเพียงคนแข็งแกร่งที่สุดนะครับเท่านั้นเนี่ยจะกลายเป็นนักฆ่ามือฉมังนะครับ วิสากัญญาเนี่ยจึงถือเป็นบุคลากรทางการทหารอันทรงคุณค่านะครับ และพวกนางนะครับจะถูกเรียกใช้ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นนะครับ ตัวอย่างเช่นการลอบสังหารแม่ทัพฝ่ายศัตรูนะครับหรือผู้นำอาณาจักรนะฮะ แม้แต่จานักยะนะครับจานักยะเนี่ย เอ่อคือผู้วางรากฐาน หน่วยสืบราชการลับ ในชมพูทวีปนะฮะ แล้วตัวของจานักยะเองนะครับก็ตระหนักถึงอันตรายของสตรีอาบยาพิษของฝ่ายตรงข้ามเช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับระหว่างที่เขา ฟูมฟัก ว่าที่จักรพรรดิให้เติบใหญ่นะครับ จานักยะเนี่ยจึงผสมยาพิษลงไปในอาหารของเด็กชายจันทรคุปนะฮะทุกวันนะครับ ทั้งนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันพิษนะครับ หากเด็กชายถูกจู่โจมโดยวิสากัญญาในอนาคตนะครับ และนอกจากคัมภีร์อัตศาสตร์แล้วนะครับ เรื่องราวของวิสากัญญาเนี่ยยังถูกเล่าขานต่อมาในตำราโบราณต่างๆนะครับ ตำราที่สำคัญได้แก่ มุสาลากสดนะฮะ บทละครสันสกฤตที่ประพันธ์โดย วิสาขทัตนะครับ ในคริสตศตวรรษที่หกนะครับ วิสาขทัตนะครับอิงข้อมูลจากอัตศาสตร์ในการแต่งบทประพันธ์นะครับ มุสาลากสดนะครับ เป็นเรื่องราวสมมุติในราชสำนักจันทรคุปเมารยะนะครับ โดยมีตัวละครหลักคือองค์จักรพรรดิและจานักยะนะฮะ ตอนหนึ่งนะครับในมุสาลากษัตริย์นะฮะ ได้อ้างถึง ปวรเทศนะครับ กษัตริย์ที่เป็นพันธมิตรกับอาณาจักรมคธนะครับ ของราชวงศ์เมารยะนะครับ ตัวละครจานักยะเนี่ย ได้กล่าวกับจันทคุปว่า ราชาปวรเทศนะฮะ จะถูกลอบปลงพระชนโดยสตรีอาบยาพิษนะครับ แสดงให้เห็นว่าการลอบสังหารบุคคลสำคัญโดยวิสากัญญาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องประหลาดในสมัยนั้นนะครับ ต่อมาในคริสตศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับ โสมเทวะนะฮะ พราหมณ์ผู้นับถือ เสาไวยนิกายนะครับจากกัสมีนะฮะ ได้รจนาสิริสาครนะครับ วรรณคดีสันสกฤตเรื่องชื่อนะครับไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะฮะ โสมเทวะเนี่ยเขียนถึงเรื่องราวของ วิสากัญญาเนี่ยในบทที่สิบเก้านะครับ ของ กถาสลิดสาครนะครับ โดยอ้างถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ พระเจ้าพรหมทัตนะครับ กษัตริย์ผู้ครองเมืองพาราณสีเนี่ย ทราบข่าวว่าราชาแคว้นวัสสะนะครับ กำลังยกทัพมายังดินแดนพระองค์นะครับ มนตรีคู่ใจของพรหมทัตนะครับวางกับดักมากมายนะครับเพื่อขัดขวางทัพวัสสะนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือการส่งวิสากัญญาเนี่ยสตรีอาบยาพิษนะครับที่แฝงตัวในคราบนางระบำนะครับ เป็นของกำนันเนี่ยให้กับราชาฝ่ายศัตรูนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแผนการในครั้งนั้นนะครับ ยังต้องล้มเหลวนะครับ เนื่องจาก เยาคันทะลายนะนะครับ มนตรีแห่งแคว้นวัสสะเนี่ยทราบเรื่องเสียก่อนนะครับ เช่นเดียวกับ มุสาลากสดนะครับบทบาทของวิสากัญญาเนี่ยในฐานะนักฆ่านะครับ ถูกกล่าวถึงหลายครั้งเนี่ย ในวรรณคดีสันสกฤตนะครับ ทำให้เราเข้าใจได้ว่าการส่งมือสังหารผู้ใช้พิษไปยังแคว้นศัตรูเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในอินเดียโบราณนะครับ ไม่เพียงแต่ในชมพูทวีปเท่านั้นนะครับ ทว่าชื่อเสียงของวิสากัญญาเนี่ยยังร่ำลือไปไกลถึงต่างแดนนะครับ ใน เจสตรา โลมาโนรุมนะครับ ตำราภาษาลาตินที่แต่งขึ้นราวคริสตศตวรรษที่สิบสามนะครับ มีการกล่าวถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่อเล็กซานเดอร์ มหาราชนะครับ ยกทัพไปยังอนุทวีปอินเดียในศตวรรษที่สี่ก่อนคริสตกาลนะครับ ในตอนนั้นนะครับราชินีดินแดนตะวันออกได้ส่งสตรีผู้มีพิษร้ายเนี่ยแฝงเข้าไปในหมู่นางกำนัลหมายสังหารกษัตริย์นะครับ ทว่าแผนลอบสังหารนะครับกลับถูกเปิดโปงโดยอริสโตเติลนั่นเองนะครับ พระอาจารย์และที่ปรึกษาของอเล็กซานเดอร์นะครับ นักประวัติศาสตร์จึงสันนิษฐานว่า สตรีที่ถูกส่งไปในคราวนั้นนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากวิสากัญญา นักฆ่านารีผู้เลื่องชื่อนั่นเองนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ว่ามานะฮะ ผมว่าผู้ฟังเนี่ยอาจคิดว่าบทบาทของวิสากัญญาเนี่ย ยุติลงในสมัยอินเดียโบราณนะครับ แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ การฝึกฝนนักฆ่าอาบยาพิษเนี่ย ยังคง ถูกสืบทอดต่อกันมาอย่างลับๆนะครับ ในคริสตศตวรรษที่สิบหกนะครับ เมื่อครั้งที่จักรวรรดิ มุคันนะครับรัฐอิสลามเนี่ยกำลังเรืองอำนาจในฮินดูสถานนะครับ คืออับดุลอันกาดิ บดายุนีนะครับ นักปราชญ์ประจำราชสำนัก มุคันนะครับ ได้บันทึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์การลอบสังหารอักบานะครับจักรพรรดิองค์ที่สามนะครับแห่งราชวงศ์มุคันนะครับ ในครั้งนั้นนะครับมาจุจักเบกัมเนี่ยฉายา ชายาฮะองค์ที่สองของจักรพรรดิ ฮูมายุนนะครับผู้ล่วงลับเนี่ย เห็นว่าอักบาเนี่ยเป็นเสี้ยนหนาม ในการก้าวขึ้นสู่อำนาจของโอรสตนนะครับ มารดาเลี้ยงนะครับจึงส่งมือสังหารจากคาบุลนะครับ ไปยังเมืองหลวงเดลีเนี่ยเพื่อลอบปลงพระชน จักรพรรดิในวัยหนุ่มนะครับ นักฆ่าที่มาจุจักเบกัมส่งไปนะครับในคราวนั้นเนี่ย คือสตรีอาบยาพิษในคราบนางกำนัลคล้ายคลึงกับฉากหน้าของวิสากัญญาในอดีตนั่นเองนะครับ และแม้ว่าเรื่องราวของวิสะกัญญาเนี่ยจะปรากฏในวรรณคดีและบันทึกเหตุการณ์มากมายนะครับ แต่หลักฐานเนี่ย ถึงการมีอยู่ ของหญิงนักฆ่ากับยังเป็นปริศนานะฮะ ในฐานะหน่วยลับเนี่ย วิสากัญญาเนี่ยไม่สามารถออกหน้า แม้จะมีผลงานที่เป็นประจักษ์นะครับ แม้กระทั่งนามของสตรีเหล่านั้นนะครับ ยังไม่เคยถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ก็มี ตำนานหนึ่งครับ มีวิสะกัญญาผู้เดียวนะครับที่เป็นที่รู้จักในชมพูทวีปนะครับคือสุโลจนาครับ สตรีผู้มีพิษร้ายในคัมภีร์ กันกิปุราณะนะฮะ ที่รจนาขึ้น ราวคริสตศตวรรษที่สิบหกนะครับ สุโลจนาเนี่ยเป็นฉายาคนธรรพ์นะครับนามว่า จิตครีวะนะครับ กล่าวกันว่าพิษร้ายในตัวนางนะครับ เป็นอันตรายอย่างมากนะครับ แม้แต่การสบตานางเนี่ยเพียงหนึ่งครั้งนะครับยังทำให้เหยื่อสิ้นใจนะครับจากยาพิษที่พุ่งออกมาจากร่างนะครับ แน่นอนครับว่าการฆ่าคนเพียงสบตาเนี่ยเป็นการกล่าวเกินจริงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ แต่เหตุผลที่เรื่องราวของ สุโลจนาเนี่ยถูกกล่าวขานเช่นนั้นนะครับ อาจเป็นเพราะตำนานวิสะกัญญาเนี่ยถูกเล่าลือแตกต่างกันออกไปนะครับ เนื่องจากไม่มีผู้ใด ทราบความจริงเกี่ยวกับนักฆ่าหญิงก็เป็นได้นะครับ เรื่องราวของวิสะกัญญานะครับเป็นที่ถกเถียงในหมู่นักวิชาการอินเดียนะครับ นานนับทศวรรษนะครับ บ้างก็ว่าตำนานเนี่ยถูกเติมแต่งเกินจริง บ้างก็ว่าวิธีการสังหารของวิสากัญญาเนี่ยไม่ใช่การใช้พิษร้ายที่แฝงอยู่ในร่างกายที่เคยเข้าใจนะครับ ผลวิจัยทางการแพทย์นะครับแสดงให้เห็นว่าการดื่มกินยาพิษทีละนิดนะครับ สามารถสร้างภูมิต้านทานพิษจากธรรมชาติอย่างพิษแมงป่องพิษงู หรือพืชที่มีพิษนะครับ แต่วิธีเดียวกันนะครับไม่มีผล กับพิษที่ถูกสังเคราะห์อย่างแร่ประหลอดนะครับ ซึ่งในสมัยของจานักยะนะฮะ พิษที่นิยมใช้สังหารศัตรูคือระสะนะครับ หรือสารประหลอดที่รู้จักกันดีนั่นเองนะฮะ อาจเป็นเพราะเหตุนี้นะครับเราเด็กหญิงเนี่ยที่เก็บตัวระหว่างการฝึกวิสากัญญาเนี่ย จึงเสียชีวิตจากสารประหลอดในปริมาณที่สูง ในอาหารที่รับประทานเข้าไปนั่นเองนะครับ ข้อสงสัยเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของตำนานวิสากัญญานะครับ นำไปสู่การค้นคว้าครั้งใหม่นะครับ นักภาษาศาสตร์นะครับได้นำคำศัพท์มาวิเคราะห์อีกครั้งนะครับจนทำให้เกิดทฤษฎีใหม่ครับว่า แท้จริงแล้วนะครับคำว่าวิสากัญญาเนี่ยไม่ได้มีรากศัพท์มาจากคำว่าวิสะที่แปลว่ายาพิษ อย่างที่เราเข้าใจตอนต้นนะครับ แต่มาจากรากของคำว่า ทวิสะนะครับ ที่หมายถึงศัตรู ในภาษาสันสกฤตนะฮะ หากทฤษฎีนี้เป็นจริงนะครับ วิสกัญญาเนี่ยอาจหมายถึงสตรีที่มีหน้าที่ลอบสังหารเป้าหมาย ด้วยยาพิษ หรือสิ่งใดก็ตามนะครับที่สามารถใช้เป็นอาวุธ ทว่าเนื่องจากสตรีมีกำลังน้อยกว่าบุรุษนะฮะ นักฆ่าหญิงเนี่ยจึงนิยมใช้ยาพิษในการลอบสังหาร ด้วยเหตุนี้นะครับสตรีนักฆ่าเนี่ย จึงถูกเชื่อมโยงเข้ากับยาพิษไปโดยปริยายนั่นเองนะครับ นอกจากทฤษฎีทางภาษาศาสตร์ที่ว่าไปนะครับ คำว่าวิสากัญญาในอดีตเนี่ยยังถูกใช้ในหลายบริบทนะครับ สามารถแบ่งได้ออกเป็นห้าข้อดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ วิสากัญญาเนี่ยคือสตรีที่ถูกฝึก ให้คุ้นชินกับพิษร้าย พวกนางถูกบังคับให้ดื่มกินยาพิษทุกๆวัน ท้ายที่สุดเด็กเหล่านั้นจะมีภูมิคุ้มกันพิษต่างๆในขณะเดียวกันนะครับยาพิษที่ถูกดื่มกินเข้าไปเนี่ยจะแทรกซึมในร่างกายทำให้การสัมผัสทางกายเนี่ยสามารถสังหารศัตรูได้ในชั่วพริบตานะครับ ข้อสองนะครับ วิสากัญญาเนี่ยคือนักฆ่าหญิงที่มีพิษสง อาจใช้เล่ห์กลหรือกับดักในการลอบสังหาร คำว่าวิสะในบริบทนี้นะครับจึงเป็นเพียงการเปรียบเปรยเท่านั้นนะครับ ข้อที่สามนะครับ วิสากัญญาเนี่ยคือสตรีที่ติดกามโรคร้ายแรงนะครับ หากหลับนอนกับชายใดนะครับ โรคนั้นเนี่ยจะติดตัวชายนั้นคล้ายกับยาพิษนะฮะ ข้อที่สี่นะครับ วิสากัญญาเนี่ยคือสตรีที่ ลวงบุรุษให้ไว้ใจนะครับ ก่อนจะลอบสังหารเป้าหมายด้วยการวางยาพิษในอาหารและเครื่องดื่มนะครับ และข้อที่ห้านะฮะ วิสากัญญาเนี่ยคือสตรีที่เกิดใต้ฤกษ์ วิสากัญญาโยคะนะครับ ตำราโหราศาสตร์ฮินดูกล่าวว่า หญิงที่เกิดใต้ฤกษ์นี้นะครับจะมีชีวิตสมรสต้องสาป กล่าวกันว่าหากชายใดได้คู่ครองที่เกิดในฤกษ์วิสากัญญาเนี่ย ชายผู้นั้นเนี่ยจะมีเหตุเป็นไปหลังวิวาห์ได้ไม่นานนะครับ จากคำอธิบายที่ผมกล่าวไปนะครับ จะเห็นได้ว่าวิสากัญญาในบริบทที่ สอง สาม และสี่เนี่ย ถูกใช้เป็นอาวุธลับในสงคราม ไม่ต่างกับข้อหนึ่งนะฮะ ในส่วนของข้อสามนะครับ สตรีที่ติดโรค มักแฝงตัวเข้าไปในกองทัพศัตรูนะครับเพื่อแพร่เชื้อกามโรค ให้ทางฝ่ายศัตรูนะครับ ข้อที่สี่นะครับ วิสากัญญาในที่นี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงสตรีที่มีร่างกายเป็นพิษนะครับ แต่พวกนางถูกฝึกฝน ให้ใช้ยาพิษผสมกับอาหารเครื่องดื่ม หรือแม้แต่การฆ่าคนจำนวนมากนะครับด้วยการวางยา ในบ่อน้ำประจำเมืองนะฮะ ซึ่งข้อสี่นะครับ ผมว่าอาจใกล้เคียงกับความหมายที่แท้จริงของวิสากัญญามากที่สุดนะครับ เนื่องจากเป็นความเป็นไปได้ในความจริงนะฮะ หากนักฆ่าได้รับการฝึกฝนให้มีภูมิคุ้มกันยาพิษ เช่นเดียวกับข้อหนึ่งนะครับ มือสังหารอาจได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากศัตรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น หากมีการดื่มของเหลวจากภาชนะใส่ยาพิษเนี่ย วิสากัญญาเนี่ยจะไม่แสดงอาการใดๆให้เป้าหมายล่วงรู้ ว่ามีพิษร้ายผสมในเครื่องดื่มนะครับ ทว่าเมื่อศัตรูเนี่ยดื่มจากแก้วเดียวกันเพราะเชื่อว่าปลอดภัยนะครับ พิษร้ายเนี่ยจะเล่นงานเหยื่อ จนขาดใจตามแผนการที่พวกเธอได้วางไว้นะครับ และ มันกลายเป็นการลอบสังหารอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าตำนานวิสากัญญาเนี่ยจะมีมูลความจริงหรือไม่นะครับ แต่เรื่องราวของนักฆ่าอาบยาพิษนะครับก็ยังคงถูกขับขานเรื่อยๆนะครับตามยุคสมัยนะครับ เทวาลัยหลายแห่งนะครับในอินเดียเนี่ยมีการสลักภาพวิสากัญญานะครับให้ผู้มาสักการะเนี่ยได้ชื่นชมด้วยนะฮะ อย่างเช่นภาพ สลักวิสากัญญาที่คชุราโฮนะครับลองไป search ดูใน Google นะฮะ วิสากัญญาเนี่ยกลายมาเป็นตัวละครยอดนิยมในภาพยนตร์ทีวีนะครับและวรรณกรรมร่วมสมัยนะครับ ผู้คนล้วนประทับใจกับเรื่องราวมือสังหารยุคโบราณนะครับ แต่ใครเลยครับจะรู้ว่า บางทีเนี่ยวิสากัญญาเนี่ยอาจยังคงแฝงตัวอยู่ในเงา คอยกำจัดศัตรูที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ชมพูทวีปอย่างลับๆก็เป็นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับพอดแคสต์นักฆ่านารีพิฆาตนะครับ ถึงพวกเธอนะครับเป็นหญิงนะครับ แต่ก็สามารถทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับ ไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับ และผมเองนะครับขอนับถือในความกล้าหาญและอดทน ของพวกเธอทั้งหลายนะครับ และเรามาค้นหาปริศนาตำนาน กันต่อในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับฟังจนจบนะครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดผมขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ผมหลุยสบายๆลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ